สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัว Color Wheel ตัวนี้ Primary Wheel กับ Log Wheel กันนะครับ คนใช้ผิดกันเยอะมากเลย แล้วก็คนถามเข้ามาเยอะมากเลย ก็คือจะไปลุยกันตัวนี้กันวันนี้นะครับ โอเคครับ Primary Wheel กับ Color Wheel กับ Log Wheel ต่างกันยังไงคำถามแรกเลยเนี่ย เรามาดูที่ anatomy ของมันก่อน มันจะมีสิ่งตรงนี้เป็นสีเนาะ เราจะเรียก Color Wheel แล้วก็ตรงนี้ที่เป็นไว้จัดการแสง เราจะเรียกว่า Master View นะครับ เพราะงั้นมันจะมี 2 อันตลอดก็คือ Color Wheel กับ Master View นั่นเอง ซึ่งที่จริงแล้วมันมี Color Bar ด้วยนะ เราเคยคุยกันแล้วในเทป YRGB นะครับ ก็ไปดูตรงนั้นได้นะครับ ผมทำไว้ให้แล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ส่วน Log View เนี่ยก็จะหน้าตาคล้ายๆ Primary View เลย แต่ที่จริงเนี่ย Log View ไม่ได้ทำงานกับไฟล์ Log นะครับ นี่คือเรื่องแรกไม่ใช่เรื่องแรก นี่คือเรื่องสำคัญเลยที่ทำไมต้องเอามาพูดสักที เพราะว่าหลายคนเนี่ยพูดตรงๆนะ หลายคนส่งไฟล์มาให้เราดู เราก็บอกว่าพี่ทำไมกล้องตัวนี้มันแย่จังเลยทำไมกล้องตัวนี้มันทำนู่นทำนี่แค่นี้แล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้แย่นะกล้องมันก็เป็นของมันปกตินึกออกปะมันก็คือเทคโนโลยีของมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปดูให้ว่าเขาทำอะไร โอ้โห เขาปั่น Log View ตั้งแต่ตอน Primary เลยซึ่งไม่ถูกต้องครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าทำไมถึงไม่ถูกต้อง แต่นี่แหละครับ นี่คือเหตุผลที่พอคุณใช้ Log View เยอะๆเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่า คุณบอกว่าไฟล์ไม่ดี ทั้งที่จริงไม่ใช่ครับ ผมขอใช้คำนี้นะ คุณต่างหากที่ไปทำให้ไฟล์มันไม่ดี คือไฟล์มันโอเคอยู่แล้ว แล้วคุณไปถล่มให้ไฟล์มันแย่ เพราะว่าที่จริงแล้วมันไม่ใช่วิธีนี้ในการทำงานกับไฟล์ คุณกำลังทำงานผิดวิธีอยู่ ซึ่งพอมันผิดวิธีปุ๊บ มันทำให้ไฟล์มัน corrupting มันทำให้ไฟล์มันแย่ลง แล้วคุณก็ไปโทษว่าไฟล์ไม่ดีอะพี่ เฮ้ย ไม่ใช่ เรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ เพราะงั้นเราต้องมารู้กันก่อนว่า log view กับ color view ต่างกันยังไง อ่ะ ทีนี้มาเริ่มตัวแรกกันเลย ถ้าทุกคนอยากทำพร้อมผมนะ ผมแนะนำเลย ไปทำพร้อมกัน ไปที่หน้า edit นะครับ ผมจะไปที่หน้าgenerate effects ตัวนี้ แล้วไปที่ generation นะครับ เพราะว่าตรงนี้สำคัญมาก เดี๋ยวทุกคนทำไปด้วยกันจะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้ตัวนี้ ผมจะโยน gray scale ลงไปที่ timeline นะครับ ผมได้ gray scale หนึ่งตัวแล้ว เอ้ย อย่าค้างดิเฮ้ย โทษทีนะ Mac Intel มันค้างอะ <laughs> ถ้าใครใช้ Intel เหมือนดาวินชีรุ่น 20 เขาไม่ยอมให้เราไปต่อนะครับ เพราะงั้น รออีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะรีวิว AI ผมจะรีวิวอะไรเยอะแยะใน DaVinci 20 ให้เลย แต่ตอนนี้ Mac ไม่ยอมไป <laughs> ขอโทษด้วย โอเค กลับไปที่ Mac นะ Grayscale ใช่ปะ <coughs> แล้วเราก็คลิกขวาครับ New Compound เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกราฟิก layer อยู่เพราะฉะนั้นเขาจะไม่เห็นในหน้าสีครับเขาจะเห็นแต่หน้า edit ทีเนี้ยถ้าเราอยากให้เห็นหน้าสีเราต้องทำให้เป็น compound ก่อนเนาะให้มองเป็นคลิป ทีนี้พอ command ไอ้ compound clip เสร็จแล้วผมก็ shift 6 หรือว่าไปที่หน้าสีนะครับเราก็จะมีตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีนี่สำคัญคือ waveform ครับ ยังไงก็ต้องอ่านครับ คุณไม่มีทางหนีวิทยาศาสตร์ได้ครับ ยิ่งคุณทำงานกับ Digital เนี่ย ใครๆบอกว่า color grading คือ artist no man it's fucking engineer man I'm gonna tell you it's a bloody engineer it's full of mathematics and all the stuff นะครับ หลายคนอาจจะน้องๆผมลูกศิษย์ที่มหาลัยแบบว่า เฮ้ยพี่ทำไม colorist เราไม่ได้เป็น artist หรอก no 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 คนที่เป็น artist คือ DP ผู้กำกับคือ prop master คือ art di นะครับ เรามีหน้าที่ทำยังไงก็ได้ให้ไฟล์มันออกมาสมบูรณ์แบบและเหมือน visual ที่ทุกคนต้องการมากที่สุด เพราะงั้นเราคือ technical นะครับ colorist คือ technical not artist นะครับ มันมีความ artist อยู่ในนั้นแหละ มันต้องมีความ artist อยู่ในตัวด้วยแบบบาบาอะไรเงี้ย แต่เชิงจริงๆ แล้ว 70%ของงานหรือ 80%ของงานคือ technical นะครับ เพราะงั้นเราต้องกลับมาที่ scope ตัวนี้ครับ ซึ่งตัว scope ตัวนี้ก็คือ waveform ใช่ไหมซ้ายสุด เรียกว่าไงล่างล่างใช้คำว่าล่างกัน x and y S is x and y x ก็คือภาพภาพนี้ทั้งภาพส่วน y ก็คือความสว่างนะครับ เพราะงั้นภาพนี้เห็นไหมด้านซ้ายมันมืดใช่ไหมไม่ว่ามันจะอยู่ด้านบนด้านล่าง waveform ก็จะมืดเพราะมันมืดนั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาดูธรรมชาติของการทำงานบนนี่ primary view กันก่อนครับ ผมยกเลย ผมยก lift เห็นไหมว่าเวลาที่เรายก lift เนี่ยมันจะทำงานที่ช่วง shadow ซะเยอะ แต่ว่ามันก็ยังทำงานไปถึงช่วง gain หรือช่วงสว่างนะครับ เพราะงั้นคนที่พูดว่า lift เหมือน shadow เนี่ยผิดครับอ๋อขอโทษ <laughs> ทำไมฉันวันนี้ฉันโหดร้ายจังฉันพูดความผิดถูกเยอะจัง แต่คือมันก็ใช่ครับ lift ไม่ใช่ shadow นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกทีว่า shadow mid tone highlight มันต่างกันยังไง ถ้าคนพูดว่า lift gamma gain ก็เหมือน shadow mid tone highlight อะครับ Yo man ไม่ใช่ละไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะสุดท้ายแล้วมันภาพนิ่งกับวิดีโอมันเป็นเส้นขนานกันครับ มันใช้คำศัพท์เหมือนกัน แต่ว่าวิธีคิดมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะงั้นเราจะเรียกกันไม่ได้นะครับ ส่วนแกมมาเห็นไหมแกมมาคือตรงกลางก็คือค่าแกมมาแหละ ค่าแกมมาเหมือนทุกคนเคยเรียนว่ามันคือค่าแกมมากลางนั่นเองนะครับ ส่วน gain ก็คือตรงข้ามกับ lift เลยก็คือเห็นไหม gain มันก็จะทำงานที่ช่วงความสว่างเยอะ ช่วง gain เยอะ แล้วก็ลดหลั่นลงมานะครับ จนถึง lift นั่นเอง ส่วน offset ครับ offset จะไม่แตะ contrast แรงสิ้นเลยครับ offset คือการไม่ว่าจะเป็นหน้า color wheel หรือหน้า log view ก็ตามนี่ผมเปลี่ยนเป็น log view ให้ดูด้วย offset นี่คือการยกขึ้นยกลงทั้งเซตนะครับ เห็นไหมยกขึ้นยกลงทั้งเซตนะครับ เพราะงั้น นั่นคือการทำงานของ primary view ครับ ทีนี้มาดูการทำงานของ primary bar บ้างครับเอ้ยไม่ใช่ primary bar log view บ้างครับ log เนี่ยพอผมบอกไฮไลท์มันคือเห็นไหมมันทำงานแค่ไฮไลท์ shadow หมายความว่ามันทำงานแค่ shadow กด reset ก่อน mid tone ก็คือมันทำงานแค่ mid tone มันไม่ไปยุ่งกับส่วนอื่น เพราะงั้นนึกออกปะ primary คือการที่คุณต้องทำภาพรวม คุณต้องทำภาพรวมว่าลดแสง เพิ่มแสงนู่นนี่นั่นน่ะแต่ว่าคุณไป specific มันตั้งแต่ตอนทำ primary แล้วอะตอนตั้งแต่ตอนช่วงเปลี่ยนแปลง log เป็น 79 แล้วคุณไปทำ specific อะแล้วคุณจะบอกว่าทำแล้วไฟล์มันแย่ได้ไงในเมื่อคุณไปบีบคั้นมันอยู่อะคำนี้มันดูรุนแรงแบบว่า บางทีผมใช้คำว่า มันไปขืนใจใช้คำนี้แล้วกัน มันไปขืนใจไฟล์อยู่อะนึกออกปะแทนที่คุณจะทำให้มันเป็นตามหลักการธรรมชาติที่ไฟล์มันควรจะเป็น คุณไปขืนใจไฟล์มันอยู่แล้วพอไฟล์มันขืนใจไม่ได้ คุณก็บอกว่าเนี่ยไฟล์มันไม่ดี เอาก็มันทำไม่ได้ ไฟล์มันไม่ได้ออกแบบมาทำอย่างนั้น อ่ะแล้วพวก midtone highlight หรือว่าอะไรพวกเนี้ยใช้ตอนไหนเดี๋ยวผมบอกอีกทีครับ เดี๋ยวขอกลับมาทำหน้าสีให้ดูก่อน ว่าเมื่อกี้เราใช้ master view ใช่ไหมถ้าผมใช้ color view ลองดูที่ภาพที่เป็นขาวดำแล้วกัน เห็นป่าว่า เฮ้ย มันจะโดนที่ไฮไลท์แล้วมันก็ลงมาที่ข้างล่าง ก็คือโดนที่ช่วงสว่างจนมาถึง shadow ข้างล่างอะไรอย่างนี้เลย นี่คือ gain ใช่ไหมอย่างที่เราคุยกัน แต่พอเราไปที่ log view ซึ่งเป็น shadow mid tone highlight เนี่ย เวลาที่ผมทำไฮไลท์เห็นปะมันอยู่แค่ไฮไลท์เว้ย เพราะงั้นมันหมายความว่ามันเป็น artistic อย่างเช่น แต่ผมมีคลิปจริง ๆ ที่เป็นคลิป น้องคนนี้ อย่างนี้ ถ้าสมมติว่าผมอยากแก้ primary เนี่ย ผมก็ต้องมาจัดการที่ gain ถูกแล้ว ผมต้องการจัดการที่ primary view gain gamma แล้วก็ lift เนี่ย เราก็นั่งจัดการ contrast ของเราใช่ไหม เพราะว่า dynamic range ที่เอา output เราจะไปแชร์ได้จอมอนิเตอร์ที่เป็น 709เนี่ยมันไม่ได้ dynamic range เท่ากล้อง เพราะงั้นเราต้องเป็นคนเลือก dynamic range ว่าจะให้ฉายอะไรชัด มีรายละเอียดอะไรตรงไหนบ้างนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าไป log view เนี่ย ถ้าผมเอาไฮไลท์ลง ลองให้ดูที่หน้าน้องนางแบบนะครับ ให้ดูที่หน้าเขามันมีไฮไลท์อยู่ ให้ดูที่หน้า ผมยก log view ลงเห็นปะ เห็นปะอะไรที่เป็นไฮไลท์มันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่คุณมาทำ primary แต่แรกแล้วคุณไปเปลี่ยนสูตร contrast ไปเปลี่ยนสูตร log ไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณมาบอกไฟไม่ดี เอ้ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เราต้องทำให้ถูกต้องก่อน แล้ว log view เนี่ยเราค่อยมาใช้ตอน artistic นะครับ ซึ่งสมมุติว่าผมไม่ใช้ log view ในโลกของ log ผมจะเป็นคนที่ไม่วาง 709 ไว้ท้ายสุดนะ ผมจะวางไว้ตรงกลางเพราะผมใช้ประโยชน์ทั้งหมดของโลกทั้งโลก log และโลก 709 นะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกัน มันจะอาจจะแปลกจากยูทูบเบอร์คนอื่นหน่อย เพราะยูทูบเบอร์คนอื่นก็คือ อะไรก็เอานู่นเอาไว้ช่องสุดท้าย แต่จริงแล้วผมอยากจะบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโลกของ log โลกของ linear โลกของ Cineon โลกของก็คือ log แหละโลกของ log ในรูปแบบต่างๆเนาะ โลกของ 709 BT 1886 เนี่ย มันมี character contrast มันมี character ของ gamma character ของแสงของมันอยู่ เพราะงั้นเลือกใช้ให้ดีครับ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบเอา 709 ไว้ท้ายสุดแล้วก็แบบโอ้โห มันถึงจะดีสุดอะไรเงี้ยครับ เพราะงั้น workflow แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็น workflow ของผมเองเหมือนกัน ผมไม่ได้บอกว่าวางไว้ท้ายสุดไม่ดีนะครับ บางงานผมก็ทำมันง่าย แต่ผมจะใช้วิธีนี้ซะมาก เพราะว่าผมชอบแปลงธาตุอะผมคือ I am a full metal alchemist, you know, right? <laughs> เพราะงั้นผมจะแปลงค่าแปลงธาตุ แร่แปรธาตุไปเรื่อยนะครับอ่ะทีนี้ผมเปิด node มา node หนึ่งอย่างที่เราบอกใช่ไหมผมกลับมาที่ไฮไลท์ ผมเอาไฮไลท์ลงเห็นปะ เฮ้ยถ้าสมมติคุณอยากได้ความเป็นตุ่นแบบฟิล์มเนี่ยผมก็เอาไฮไลท์ลงหน่อย <coughs> มันก็จะมีความตุ่นแบบฟิล์มแหละ เอา shadow ขึ้นนิดนึง อันนี้เยอะไป เอา shadow ขึ้นนิดนึง ซึ่งที่จริงแล้วมันไม่จำเป็นต้องใช้พวกนี้ก็ได้ เพราะอย่างผมเนี่ยที่ผมไม่ใช้พวกนี้เพราะว่าผมใช้ curve เลยจ้า ผมก็คือยก curve ขึ้นเลยว่า เอ้ย ฉันต้องการ curve ประมาณนี้ เพราะสุดท้ายแล้ว Primary view หรือ log view มันคือการที่เขาล็อกค่าให้คุณเป็น preset เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ curve อย่าง curve เนี่ยคือการที่คุณ manually จัดการเลยนั่นเองนะครับ อย่างเช่นผมเอาไฮไลท์ตรงนี้ออกใช่ไหมผมก็มาทำไฮไลท์ตรงนี้แทน โอเคไฮไลท์ตอนนี้อยู่ประมาณช่วงนี้ใช่ไหมผมก็จะกึกประมาณตรงนี้แล้วผมก็บอกว่า เฮ้ย yo man เอาลงหน่อยดิ เอ๊เห็นปะน่าก็จะมีความตุ่นๆของไฮไลท์แหละนะทุกคนชอบพูดแต่ตุ่น shadow จริงไฮไลท์ก็ตุ่นได้นะจ๊ะ อ่ะเนี่ยถ้าใครเล่นเล่น Lightroom เล่น Photoshop น่าจะ get ตรงนี้กันว่า อ๋อเฮ้ยเอาไฮไลท์ลงมีความแบบว่าไฮไลท์มันถูลู่ถูกังลงนิดนึงมันก็มีความสไตล์ของมันนะครับ เพราะงั้นเลยเอามาเล่าวันนี้ครับว่า Primary view กับ Log view ไม่เหมือนกันนะ เพราะงั้นต้องใช้แยกกันให้ดีนะครับ นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ จะเป็นกำลังใจผมมาก แล้วก็อย่าลืมถ้าอยากให้กำลังใจผม กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจได้นะครับ ตอนนี้ไม่รู้ดิ Education shall be free I just make it free for you แล้วถ้าอยากให้กำลังใจก็ดีมากๆเลยครับเพราะอยากให้กำลังใจเหมือนกัน เพราะงั้นก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาว่ากด subscribe แล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้าๆนะ ถ้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกผมได้เลย เดี๋ยวผมจะทำเรื่อยๆทุกวันพฤหัสนะครับ ที่เป็นโปรแกรมแล้วก็วันอาทิตย์ก็จะเป็นพอดแคสต์เกี่ยวกับเรื่องวิทยาศาสตร์แล้วก็ศิลปะนะครับก็เป็นตอนยาวก็สามารถติดตามที่ JinnDHR ได้นะครับ แล้วก็อุ้ยลืมบอกว่ามีอีกหลายช่องให้ตามเลยก็อาจจะเป็นทั้งช่องคุยเรื่องผีในสัมโภเวสิตแล้วก็เนิร์ดเนื้อเนาะ entertainment แล้วก็คิดว่าช่องพี่แม็กซ์เจนมานะจะทำพอดแคสต์ดนตรีด้วยกันเร็วๆนี้พี่แม็กซ์เขาชวนไปทำ Talk Shit อยู่ของเขาอะไรเงี้ยก็สามารถติดตามผมได้ตามรูปแบบเลยว่าชอบอะไรชอบ entertain ชอบ music ชอบผี ชอบ color grading ชอบวิทยาศาสตร์ก็แยกตามช่องได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เพราะงั้นก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กด subscribe นะครับ ที่จริงแค่คอมเมนต์ให้กำลังใจผมนี่ก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ แล้วก็เราจะไปแสน sub ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ